ตูมๆ สามดอก มาหาเก็บเห็ดปวกครับ มันได้เห็ดระโงกนะ
เห็ดระโงกหลง
ค่อยๆ ค่อยๆ เอ้ย นี่ก็ดอกพอดีๆ ครับ เอาไปแกง
แม่นบ่
แม่น เห็ดเผิ้งแง่ล่ะ หลายครับหมู่หนึ่ง สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเก็บเห็ดอะครับ ได้ยินข่าวว่าเก็บเห็ด เห็ดปวกออกครับ เลยสิมาลองเบิ่ง เพิ่งมาจากบ้านครับ ไปหว่านข้าว เอามาลุ้นกันครับ สิหมานบ่หมาน มื้อนี้ก็มาจอบเขาไม้แก้วครับ กับผู้ซอยเก่าเหรอครับนี่ เขาไม้แก้ว โอ้ยครับ มาพ้อ ขึ้นมาก็มาพ้อเลยครับนี่ เห็ดระโงกขาวครับ หมู่หนึ่งสามดอก ผู้ซอยจัดการครับ เอานี่ เอามีดเสียง
เดี๋ยวเคลียร์ก่อน
เคลียร์เพื่อนเปลี่ยนนะ มันจืนมา นี่ครับ ตูมๆ สามดอก มาหาเก็บเห็ดปวกครับ มันได้เห็ดระโงกนะ
เห็ดระโงกหลง
ค่อยๆ ค่อยๆ เอ้ย หลงบ้าง ว่ามันเซาออกแล้วไหม เนาะ
ทางอื่นมันก็ออกอยู่เด้อล่ะ
มีไข่ปะ เดี๋ยวเคลียร์หาไข่มัน เคลียร์หาดอกตุ่มๆ มาฟุกครับ ว่ามันเซาออกแล้วไหม เห็ดเผิ้งระโงกไหม วะ เห็ดเผิ้งแง่ครับ บ้านผม ดอกน้อยๆ สิเอิ้นเห็ดเผิ้งแง่ แต่ดอกพอดีๆ ครับ เอาไปแกง
แม่นบ่
แม่น เห็ดเผิ้งแง่ล่ะ หลายครับ หมู่หนึ่ง พุ่น เอ้ยหน่อยแล้วก็เก็บไปว่าหันมัน
เห็นเราเอาอยู่ดิ
แกงแซ่บๆ ครับ
แต่เราก็บ่เก็บเอา เห็นเราเก็บไปเบิ่งสิ
อ๋อเหรอ
มันก็เห็ดเผิ้งอยู่นะ
เออ เห็ดเผิ้งแง่ โอเค หนึ่งดอกหนึ่ง เห็ดน้ำหมาก ม่วน
เอาก็หา นี่เด้แต่ดอก
นี่ครับ พอได้แกงครับ เห็ดระโงกสามดอกครับ ไปหาเห็ดปวกแต่ได้เห็ดระโงก แต่มีเห็ดเผิ้ง แล้วก็เห็ดน้ำหมากครับพี่น้อง ก็พอได้แกงครับมื้อนี้